เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้าเจ้าจะเอาแต่สุขสนุกฉไนเมื่อเจ้ามามือเปล่าเจ้าจะเอาอะไรเจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามาชีวิตยามมรณงนั้นว่างเปล่าอะไรเรามีให้เห็นเป็นคุณค่าทั้งลูกหลานสามีภริยา อีกทรัพย์สินเงินตราฐานันดอนจะขนไปไม่ได้แน่แม้สักอย่างสิ่งเคยสร้างสันไว้ในการก่อนไร้ประโยชน์หมดสวยข่าม้วยมอนต้องจากจรล่อนจอนเหมือนตอนมาถึงรูปสวยรวยทรัพย์คนนับหน้าต้องอำลาลับหลีหนีไม่ผล มาเยี่ยมโลกเพียงชั่วครู่สู้ทุกทนแล้วกลับหนทางเก่าถูกเผาไฟกัวคว,วายตายเหลือไว้แต่เขาหนังช้างตายอย่างเหลืองาเป็นศักดิ์ศรีคนเรา